หอมผักกะแยง ผู้ใดน้อเฮ็ดอ่อมกบ ฝนตกกบฮ้องอบอบ อยากกินอ่อมกบใส่ผักกะแยง ย่างเข้าตลาด กวาดสายตาหาผักกะแยง ย่างโดนหลายปวดขาปวดแข้ง โอ้ยผักกะแยงจักอยู่ไสน้อ คนอยู่เมืองนอก อยากสิบอกว่าคือทอดแฮง อ่อมกบใส่ผักกะแยง อ่อมเช้าอ่อมแลง คือสิมีแฮงหัวใจ เฮ็ดจั่งใด สิได้คืนเมือบ้านเฮา ถ้าโควิดเซาจักยามใดสิได้พบพ้อ ก้าวขาออกจากบ้าน มันก็จอบอยู่พอวอพอวอ จักยามใดน้อ สิได้คืนเมือ บ้านเฮา <laughs> สวัสดีครับพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้อง Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang ช่วงกินนะพี่น้อง มักเฮ็ดหยังก็เฮ็ดพี่น้อง มักกินหยังก็เฮ็ด เฮ็ดกินอย่าว่ากัน คันว่ากันมันบ่สำบายใจพี่น้อง โอเคพี่น้อง เมนูนำเสนอมื้อนี้ นึ่งปลาพี่น้อง นึ่งปลากับตำแจ่วบักพริกดิบพี่น้อง แดงใจวายเลย ผักก็สิมีบักถั่วเด้อพี่น้อง ผักกาดขาวเด้อพี่น้องเด้อ ปกหน้าตบปกหน้าด้วยผักอีตูพี่น้อง ปลูกเองพี่น้อง โฆษณาในหน่อยพี่น้อง เหลาลี่ <laughs> กันเหลาลี่เว้ย หมายถึงยี่ห้อเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เอาที่สบายใจพี่น้อง อย่าว่ากันนะพี่น้องเด้อ คันว่ากันมันบ่สบายใจ มื้อนี้มีเวลาอยู่พี่น้อง เฮาก็สิมาร้องเพลงจักหน่อยนะพี่น้องเด้อ เอาสังวัดกาฬสินธุ์สารคามนะพี่น้องเด้อ ซ้อมเสียงในจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ให้มันได้เข้าที่เข้าทางเสียงสิได้แตกๆพี่น้อง โอเคพี่น้อง ลามาบัดนี้แม่เอ้ยแม่ เสียงลอยตามกระแสก้องมาตามคองดอกขึ้นทรง สาวบ้านทงดอกพี่น้องเอาเสียงฮ้อง ฝากผู้ฟัง ละมื้อนี้ยังบ่ห่างดอกอึดห่างเด้อทั้งเสียง การดำรงชีวิตหากสำพอเนอเพียงนี้ ลามาเอาดีทั้งลำลองย้อนเอาสวนบ่กวางเอา จังบ่สวยคือเขา ผู้เพิ่นมียศสัน นางมันคันราษฎร ลาตั้งผิวพรรณเปลืองไว้เป็นการกองย้อนพวกฝุ่นธุลีผง วงตากุลสวมแสงเสื้อเผาสายจังไทยบ้าน บุญสมภารจึงได้โง่ขึ้นคงมาเป็นหงบัดมืดคำ มาหาไก่เสียงลำพอศรัทธา เพิ่นจ้าง เมียศรัทธา เพิ่นจ้างโอ้ยพอได้ค่ารถมือ ลาต้นไอ้สูงตามเตี้ยอย่าเฝ้าเบื่อเด้อแฟนเขา นางขอเอาเสียงลำฝากพี่ชายแต่คำร้อง ลาจังมาตกถึงห่วงในใจแห่บาดน้ำลวง เมื่อนี้ถือว่าดวง สร้างไม้ ทอนอ้อย โอ้ยขอรอยยิ้ม แม่นแน่เด้อขอรอยยิ้มโอ้ ย แม่นแน่เด้อ เด้อคุณยายโอ้ย โอ้ยนางโอ้ โอ้ยละนาง ซ้อมซ้อมเสียงนะพี่น้องเสียงตะเศร้ามันสิเป็นเท่าๆนี่จักหน่อยนะพี่น้อง <laughs> Ow-Ti-Sabai-Jai-By-Nang เยี่ยมว่ากันนะพี่น้องเด้อ เฮ็ดหยังให้ฟังก็ฟังไปอย่าอย่าตีกันพี่น้อง มาวันนี้พี่น้องมาสั่น เวลากินกับซ้ำเก่าพี่น้อง มื้อนี้มีนิทานกล่อมสิมาเล่าสู่ฟังนะพี่น้องเด้อ <laughs> เรื่องหยังว่าติเรื่องแม่ข่อยนี่ล่ะพี่น้อง เรื่องแม่ข่อยกับยายกานนะพี่น้องอันอยู่บ้านใบเดิมก็เจ้าสิรู้จักยายกาน ยายกานกับตาจันคำเด้อพี่น้องไปจันคำเด้อ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นแต่โดนอะพี่น้องพ่อใหญ่แม่ยายกานกับพ่อจันคำเขาเจ้าบ่รู้จักดอก เกิดขึ้นแต่โดนอะล่ะ อากาศร้อนๆมื้อนั้นพี่น้องอากาศร้อนๆสมัยตะกี้ก็สิยู้ยู้ล้อไปนานะพี่น้องไปส่งข้าวส่งหยังซี้นะ ยู้ล้อซุกบ้านเราล้อซุกประมาณนั้น แดดร้อนๆพี่น้องไป ไปทงเข้าไปอิหยังเนี่ย something นี่นะเอา something บางสิ่งบางอย่างนะพี่น้องเด้อสิไปทงนี่พี่น้องไปทง ไม่เกียมปานใดไม่เกียมกับพ่อซุยเนาะพี่น้อง ผัวกับเมียเนาะ แบบว่าล้อยู้เอาจั่งซี้นะยู้เอา แม่เกียมเลาก็ย่างนำผัวแม่นบ่ ย่างนำผัวไปแม่นบ่ บัดนี้แม่ใหญ่ อ่า ไปสวนกัน ไปสวนกันกับพ่อใหญ่ อ่า แม่ใหญ่กานกับพ่อใหญ่จันคำ แม่ใหญ่กานเลาพัน อ่า แดดร้อนเลาพันย่างบ่ไหว เลาพันพ่อใหญ่จันคำพันยู้เลาบัดนี้ <laughs> ขึ้น ขึ้นเทิงล้อแม่นาง ผัวยู้แม่นบ่ ยู้ขึ้นโพนแถว เอ่อ แถวไสน้อ แถวหน้าบ้านแม่ใหญ่เทพ สมัยแต่กี้มันสิเป็นค้อยเดะพี่น้อง คันไทบ้านวัยรุ่นสิรู้เนาะ สมัยแต่กี้มันสิเป็นค้อย เรือนแม่ใหญ่เทพนะพี่น้อง มันสิเป็นค้อย ค้อยก็หมายถึงเป็นเนินนะพี่น้องเด้อ พ่อใหญ่จันคำก็ยู้ดากบิดอยากให้ขึ้นเนาะ แม่ใหญ่กานเลาก็ผู้ใหญ่มันหนักจั่งซี้นะ ทางแม่เกียมเพิ่นก็สิอิจฉาจั่งใดบุเพิ่นว่าในหัวว่าเพิ่นว่า เฮ้ย เบิ่งในแดดก็ร้อนเมื่อยก็เมื่อย อั่น ยังไปให้เมียขึ้นขี่อยู่แทนที่สิยู้ช่วยกันประมาณนั้นนะ <laughs> เพิ่นว่าในหัวว่าคันแม่นกูเบิ่งแท้กูสิยู้เข้าป่าหนามผำเบิ่งแหน่มัน <laughs> อันนี้ก็เป็นนิทานกล่อมแล้วแม่เนาะ เฮ้ย ร้อนก็ร้อนหนักก็หนักเพิ่นว่าคันแม่นกูเบิ่งแท้กูสิยู้ กูสิยู้เข้าป่าหนามผำเบิ่งแหน่ <laughs> ไอ้จันคำเลาก็รักเมียเลานะ เลาก็อยากให้เมียเลาขี่แม่นบ่ มันร้อนพี่น้องเลาก็สิเมื่อยประมาณนั้นนะ <laughs> กินมาไผก็อยากว่า อันนี้เป็น เป็น เป็นเรื่องราวของแม่กับลูกเว้ากันนะพี่น้อง <laughs> เว้าสู่กันฟังพี่น้องบ่ได้เว้าพื้นนะพี่น้องเด้อ แม่ใหญ่กานกับพ่อใหญ่คำเลาบ่ทัน รู้เรื่องหยังดอก แม่เกียมอิจฉาพี่น้อง <laughs> หนักก็หนักยู้นะยู้ดากบิดเอาเอาเอาขึ้นโพนมันว่าคันแม่นกูเบิ่งแท้กูเป็นพ่อใหญ่จันคำเบิ่งแต่กูสิยู้เข้าป่าหนามผำเพิ่นว่า <laughs> แถว แถวหม้อง อ่า เรือนยายเทพมันสิมีหนามผำเด้อพี่น้องคิดว่าหม้องหั้นหม้อง หม้อง อ่า มุมมุมหัวมุม <laughs> อันนี้ก็สอยเด้อพี่น้องเนาะ <laughs> คิดมาบาดอยากมาว่าเพิ่นอิจฉาเขานะผัวเพิ่นบ่ให้ขึ้นขี่เนาะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่การวาสนาดีพี่น้องบ่อิจฉาเขา <laughs> แดดก็ร้อนแม่นางเพิ่นว่า ยู้ขึ้นโพนแม่นางหนักดากบิดอ้อเอาเพิ่นว่า คันแม่นกูเบิ่งแต่กูสิยู้เข้าป่าหนามผำนั่น <laughs> เอามาก็อยากหัวพี่น้องเอ้ย มีหลายเรื่องพี่น้อง มีเรื่องพ่อใหญ่แดงกับอาทิตย์เคนพร้อมเด้อพี่น้องอาทิตย์เคนมื้ออื่นจั่งสิเว้าเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> พี่อ้ายกับน้องเมียพี่น้อง <laughs> มื้ออื่นสิเว้าเรื่องพี่อ้ายกับน้องเมียเด้อ ว่าเราคิดฮอดแม่ข้อยบ่ เห็นแม่กันแล้วก็คิดฮอดมันน่ะ เห็นแม่กันกับแม่จันคำข้อยคิดฮอดเลา อืม แซ่บแบบ แจ่วพริกดิบ พริกแดง อืม ปลากับปลาตัวเก่ามาแล้วพี่น้อง กับปลานิ่นที่เขาเจ้าลอกหนังแล้ว ลอกหนังแล้วก็บ่มีก้างนะพี่น้องเด้อ แซ่บๆเอามาหมักใส่ซีซันนิ่งเฮานะ อืม แซ่บเลย เนาะอยู่ดากบิดเอาเราขึ้นโพ้นแม่นางเพิ่นว่า หนักๆแม่จังได๋จังไปขึ้นขี้ให้ให้ผัวอยู่เพิ่นว่า คันแม่นกูบางแต่กูสิอยู่กับป้าน้ำผำเพิ่นว่า <laughs> น้ำผำก็หมายถึง ตะบองเพชรเด้อพี่น้องเด้อเขาเอิ้นน้ำผำต้นตะบองเพชร น้ำผำ ภาษาสิเอิ้นผำเด้อพี่น้องน้ำผำต้นน้ำผำ เป็นคือจั่งซั้นบ่ <laughs> น้ำผำ <laughs> น้ำผำพี่น้อง แม่นกูเบิ่งแต่กูสิอยู่กับป้าน้ำผำแล้วว่ะ น้ำผำหมายถึงต้นตะบองเพชรตะบองเพชรที่เป็นน้ำน้ำ <laughs> อันนี้ก็สอยพี่น้อง อยู่กับแม่พี่น้องช่วงเวลา สั้นๆอยู่กับแม่ไม่เวลาอยู่กับแม่ สิพากันเว้า มีแต่เรื่องตลกอ่ะ แม่ข่อยเป็นคนตลกพี่น้องคือข่อยเนี่ย บ่แม่นซีเรียส ก็เว้าพื้นคนว่าที่ดังมันสิดังกว่าแล้วว่ะ <laughs> อย่าไปเว้าพื้นเพิ่นว่าที่หลังมันสิดังกว่าแล้วว่ะ <laughs> คำต่างๆได้มานำแม่เด้อพี่น้อง แม่พาเว้า บางครั้งก็บ่มีในเอ่อ ในภาษาอีสานของแม่ข่อยเลาเป็นคนแปลงความเว้าดีพี่น้อง เลาเป็นส้มปลาน้อย <laughs> โอ้ยลืมรายงานสภาพดินฟ้าอากาศมื้อนี้อากาศดีเด้อพี่น้องแดดแอมแซมเด้อ อืม อืม ผักก็หวานหวาน บักถั่วฝรั่งค่ะ นี่สวยงามพี่น้อง มื้ออื่นสิเว้าแดงพญาแดงกับน้องเมียเด้อพี่น้องเนาะ อันนี้เรื่องจริงเด้อพี่น้องเนาะ แม่ข่อยสอนสู่ฟัง <laughs> พญาแดงเราเบิ่งเราสิหัว เราสิจำได้บ่ว่าเราได้บอก <laughs> สำหรับคนอยู่บ้านไปลืมแล้วพี่น้องสิจัก มันแดดก็ฮ้อนๆแม่มันกูเบิ่งแต่กูสิโยป้าน้ำผำแล้วว่ะ <laughs> อืม เนาะ เมื่อวานเปิดแอร์ไปเนาะพี่น้อง วันนี้เด็กหน่อยเปิดความร้อน แม่ยางตายออกไปเนาะ มันจะไปอยู่บ้านผู้เดียว มันสิซื้อบ้านไผบ้านมันพี่น้องมันอยู่นำกันบ่ได้ แม่ว่า คันสู้หนาวสู้ก็นุ่งเสื้อหนาวๆ <laughs> เขาว่ากับแม่แม่ฮ้อนแม่ก็ออกไปอยู่นอกบ้านเขาอ่ะ <laughs> โอ๊ยอาสวม นับมันขึ้นแม่ ขนาดเปิดแอร์ยังเปิดพัดลมใส่พี่น้องอืมเป็นซั่น ไว้ท้องพี่น้องไว้ท้อง พัดลมสิแพ็กแพ็กแพ็กใส่หน้านอนซุมื้อซุมื้อ <laughs> คันสู้หนาวเวลานอนสู้ก็ห่มผ้าหนาๆซั่นเนาะ ที่ว่าข้อยก็ห่มผ้าอยู่ เปิดพัดลมที่ว่าห่มผ้า <laughs> ขาเย็นพี่น้อง หัวร้อนขาเย็น อาการใบทองปีนี้ใครก็สุปีอะ สุปีนี่ยางตายออกเหี้ยแตกยางตายออก เฒ่ามาสิเป็นไปพี่น้อง อืม ครับครับ อืมปั่นกัน วันนี้วิดีโอยาวไปหน่อยนะพี่น้อง <laughs> เรียกว่ากันไปน้อง ระวังปลานี่กับปลาอะไรแซ่บอ่ะ ปลานี่มันแซ่บกว่าเนื้อมันมันเดียว มันก็แบบว่า มื้อนี้บ่ได้ร้องเพลงเด้อพี่น้อง มาบัดร้อง บัดจะบัดสิไปกับบ๊ายบายปูนปูนเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ตอนนั้นก็ป้าพี่น้องข่อยฮ้อนก็สิไปอยู่ข้างนอกบ้านเนาะ โอเคพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องบ๊ายบายปูนปูน